ขอขมาแด่ดวงวิญญาณ ของคุณแม่ประเทืองไทรรารอดด้วยความอาลัยยิ่ง และขอสวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ที่เดินทางมาร่วมไว้อาลัยในงานพิธีบำเพ็ญกุศลศพ คุณแม่ประเทืองไทรรารอด ซึ่งค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนแรกของการประกอบพิธี ก่อนที่พระภิกษุสงฆ์ทั้งสี่รูป จะได้ทำการขึ้นสวดพระธรรมเจ็ดบทในค่ำคืนนี้ กระผมขออนุญาตประกาศรายนามคณะเจ้าภาพที่ร่วมรับเป็นเจ้าภาพบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรม เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้แด่ดวงวิญญาณของคุณแม่ประเทืองไทรรารอดในค่ำคืนนี้ มีเจ้าภาพร่วมจำนวน8เจ้าภาพด้วยกันนะครับ ร่วมคณะที่1นะครับ คณะของคุณลุงประทินสังกลมเกี้ยง เจ้าภาพร่วมคณะที่2คณะของคุณสมจิตค้าขายคุณสมพิษไสรารอด เจ้าภาพร่วมคณะที่3คุณพจน์คุณประนอมแสงเดือน เจ้าภาพร่วมคณะที่4ครอบครัวพันทอง เจ้าภาพร่วมคณะที่5คณะครอบครัวของคุณสมพงษ์คุณบุญส่งไสรารอด เจ้าภาพร่วมคณะที่6คณะของคุณประจวบคุณสุมาลีเกิดท้วม เจ้าภาพร่วมคณะที่7คณะครอบครัวสมชัยเหินสกุล เจ้าภาพร่วมคณะที่8คณะของคุณวิรัตขันทองจำปาทิพย์นะครับ บัดนี้พระภิกษุสงฆ์ทั้ง4รูป ได้ขึ้นสู่อาสนะพิธีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกระผมขออนุญาตนำพาท่านเจ้าภาพและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่การประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลศพคุณแม่ประเทืองไทรารอดในค่ำคืนที่1นะครับกระผมจะขออนุญาตเรียนเชิญผู้แทนจากทางคณะเจ้าภาพและผู้แทนจากท่านผู้มีเกียรติ3ท่านได้ทำการจุดธูปเทียนนะครับ ท่านที่1นะครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณ ปรีดาวันเพ็ญ จุดธูปเทียนบูชาพระพุทธนะครับจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่ด้านหน้าโต๊ะหมู่บูชานะครับขอเรียนเชิญครับ ขณะนี้ผู้แทนจากทางคณะเจ้าภาพและท่านผู้มีเกียรติได้ทำการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขออนุญาตให้ท่านประนมมือขึ้นไว้นะครับ ท่านที่สองนะครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณสมจิตค้าขายจุดธูปเทียนบูชาพระธรรมที่ด้านหน้าตู้พระธรรม7คัมภีร์ขอเรียนเชิญครับ และท่านที่สามนะครับขอเรียนเชิญคุณอาริยาปานทอง จุดธูปบอกกล่าวดวงวิญญาณคุณแม่ประเทืองไทรรารอดที่ด้านหน้าเครื่องตั้งขอเรียนเชิญครับ ครับเมื่อพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านตั้งจิตให้เป็นกุศลน้อมจิตน้อมใจกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยกราบพระสมาทานเบญจศีลและรับศีลพร้อมกันตามลำดับนะครับ อิมินาสการเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ ขอเชิญทุกท่านกราบพระพร้อมกันนะครับ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านกล่าวคำสมาทานศีลห้าพร้อมกันนะครับ สาธุมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสหปั จะศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะ ทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาท